ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่าถ้าอยู่ๆ คนส่วนใหญ่ในประเทศเลยเกิดรู้สึกแบบ ไม่กล้าใช้เงินขึ้นมาพร้อมๆกันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เรียกว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค หรือที่เรียกสั้นๆว่า CCI ค่ะ ตัวเลขเนี้ยมันสะท้อนความรู้สึกจริง ๆ ของพวกเราเลยนะคะ ต่อเศรษฐกิจต่อเงินในกระเป๋า แล้วข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ เพราะมันชี้ว่าความเชื่อมั่นตอนนี้อยู่ในจุดที่อาจจะต้องจับตาดูกันหน่อยค่ะ
ใช่ครับ คือข้อมูลจากหลายแหล่งที่เราดูมาเนี่ย ทั้งบทความวิเคราะห์ ทั้งข่าวล่าสุดกรกฎาคม 68 เนี่ย มันชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ไอ้ตัวเลข CCI เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันสำคัญ แล้วสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ค่ะ มาเริ่มที่คำถามแรกเลยง่ายๆก่อน CCI หรือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ย มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะ
ได้ครับ เอาแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันเหมือนเป็นอุณหภูมิในใจของคนทั่วไปครับ วัดว่าคนรู้สึกยังไงกับเศรษฐกิจข้างหน้า กับเรื่องเงินเงินทองทองของตัวเอง ถ้าอุณหภูมิสูง คนก็รู้สึกดี อุ่นใจ กล้าใช้จ่ายหน่อยอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าอุณหภูมิมันต่ำลงๆเนี่ย คนก็จะรู้สึกแบบ เอ๊ะ ชักไม่ค่อยดีหนาวหนาวร้อนร้อนๆ ก็จะเริ่มประหยัดรัดเข็มขัดมากขึ้นประมาณนั้นครับ
เหมือนเป็นตัววัดชีพจรทางความรู้สึกของคนต่อเศรษฐกิจเลยนะคะเนี่ย แล้วพอคนรู้สึกไม่มั่นใจไม่กล้าใช้จ่ายแล้วเนี่ย มันจะส่งผลกระทบเป็นทอดๆไปยังไงบ้างคะ
ครับ นึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับ พอคนรู้สึกว่าเอออนาคตไม่แน่นอน สิ่งแรก ๆ ที่อาจจะทำก็คือ ลดการกินข้าวนอกบ้านลงหน่อยไหม หรือว่าของที่ยังไม่จำเป็นจริง ๆ ก็ยังไม่ซื้อดีกว่า รถคันใหม่ มือถือเครื่องใหม่รอไปก่อน
ค่ะ
พอหลาย ๆ คนคิดแบบนี้ทำแบบนี้พร้อม ๆ กันเนี่ย มันก็กระทบสิครับ ร้านค้าร้านอาหารก็ขายของยากขึ้น ลูกค้าน้อยลง ภาคธุรกิจเองก็อาจจะไม่กล้าจ้างคนเพิ่ม หรือบางทีอาจจะต้องลดคน ลด OT ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากความรู้สึกไม่มั่นใจนี่แหละครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นลูกโซ่จริง ๆ ด้วย แล้วสถานการณ์ล่าสุดของ CCI บ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะที่ว่าน่ากังวลเนี่ย
ครับ ข้อมูลล่าสุดสดๆร้อนๆเลยจากเดือนกรกฎาคม 2568 เนี่ยต้องบอกว่าน่าจับตามาก คือดัชนี CCI มันปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 6 แล้วครับ
เดือนที่ 6 แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ลงไปอยู่ที่ระดับ 51.7
51.7
ครับ ซึ่งตัวเลข 51.7 เนี่ย ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 31 เดือนเลยครับ
31 เดือนก็คือเกือบเกือบ3 ปีเลยสิคะ
ใช่ครับ เกือบ 3 ปี นับย้อนไปก็ตั้งแต่เดือนมกราคม 2566 นู่นเลยครับ
โห ต่ำสุดในรอบเกือบ 3 ปี ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ แล้วอะไรเป็นสาเหตุหลักๆ คะ ที่มันดึงความเชื่อมั่นลงมาขนาดนี้ จากข้อมูลที่เรามีเขาชี้ไปที่ประเด็นไหนบ้างคะ
ครับผม มันมีหลายปัจจัยเหมือนกันครับที่ประกอบกันเข้ามา หลักๆ ที่ข้อมูลชี้เลยก็คือ ความกังวลในเรื่องของอย่างแรกเลยความไม่แน่นอนทางการเมืองครับ ทั้งเรื่องเสถียรภาพรัฐบาลเอง และก็มีประเด็นเรื่องคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญที่ให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว อันนี้ก็กระทบความรู้สึกคนพอสมควร
ค่ะ เรื่องการเมืองนี่กระทบตรงๆเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็มีเรื่องเดิมๆที่ยังอยู่ คือแรงกดดันเรื่องค่าครองชีพ ของแพง รายได้อาจจะตามไม่ทัน อันนี้ก็ทำให้คนต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเป็นพิเศษอยู่แล้ว
อืม
นอกจากนี้ก็มีปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างเรื่องความกังวลสงครามการค้าโลก ถ้ามีนโยบายใหม่ๆจากสหรัฐออกมา หรือแม้แต่เรื่องความขัดแย้งชายแดนที่ถึงแม้จะหยุดยิงไปแล้ว แต่มันก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่น การค้าการท่องเที่ยวชายแดนไปแล้วส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ หลายเรื่องเลยนะคะ ทั้งในทั้งนอกประเทศ
ใช่ครับ แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญคือ คนยังรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควร แม้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะลดดอกเบี้ยนโยบายไปแล้ว 2 ครั้งในปีนี้ รวมๆก็ 0.5%ตอนนี้เหลือ 1.75%ซึ่งปกติการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันควรจะช่วยกระตุ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ควรจะทำให้คนรู้สึกดีขึ้น อยากกู้เงิน อยากลงทุน
แต่ดูเหมือนว่าไอ้ความเชื่อมั่นที่มันต่ำมากๆตอนนี้ มันบั่นทอนผลตรงนั้นไปเยอะเหมือนกัน คนยังรู้สึกว่าเศรษฐกิจยังฝืดๆ การเข้าถึงสินเชื่อหรือกู้เงินก็ยังยากอยู่ดี
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าความเชื่อมั่นณตอนนี้ มันอาจจะสำคัญกว่าเครื่องมือนโยบายปกติอย่างการลดดอกเบี้ยไปแล้วด้วยซ้ำแล้วดัชนีย่อยๆ ตัวอื่นล่ะคะ มันสะท้อนภาพไปในทางเดียวกันไหมคะ เช่น เรื่องการหางานหรือรายได้ในอนาคตอะไรพวกนี้
ไปทางเดียวกันหมดเลยครับ น่าเสียดายคือ ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 45.6 โอกาสในการหางานทำอยู่ที่ 49.8 แล้วก็รายได้ในอนาคตอยู่ที่ 59.6 ทั้ง 3 ตัวเนี้ยปรับลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 6 เหมือนกันเลยครับ
ทุกตัวลดหมดเลย
ครับ แล้วที่สำคัญคือทุกตัวยังต่ำกว่าระดับ100ซึ่งเป็นเกณฑ์ปกติไปเยอะมาก มันสะท้อนว่าคนยังไม่มั่นใจในภาพรวมจริง ๆ ครับ รอบด้านเลย
แล้วฝั่งภาคธุรกิจล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไง รู้สึกเหมือนกับผู้บริโภคไหมคะ มีเสียงสะท้อนหรือข้อเสนออะไรจากฝั่งนั้นบ้างไหมคะ
คล้ายกันมากครับ มีดัชนีอีกตัวคือ ดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจ หรือ TCCI ที่ทางหอการค้าไทยเขาสำรวจ ตัวนี้ก็ปรับลดลงต่อเนื่องเหมือนกันครับ เป็นเดือนที่ 5 ติดต่อกันแล้ว
อ้าว ทางธุรกิจก็ลดเหมือนกัน
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าฝั่งผู้ประกอบการเองก็มองว่าเศรษฐกิจยังเปราะบางนะ ฟื้นตัวอาจจะช้ากว่าที่คาดไว้ ข้อเสนอหลักๆ ที่ได้ยินจากฝั่งธุรกิจก็คือ อยากให้ภาครัฐเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณโดยเร็ว เพื่ออัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจ แล้วก็อยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยดูแลเรื่องค่าเงินบาทให้มีเสถียรภาพหน่อย ให้มันเอื้อต่อการส่งออกมากขึ้นครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วภาพรวมทั้งหมดนี่มันชี้ให้เห็นเลยนะคะว่า ความเชื่อมั่นนี่สำคัญจริง ๆ มันเหมือนเป็นน้ำมันหล่อลื่นของเศรษฐกิจเลย พอความเชื่อมั่นมันฝืดเคืองเนี่ย ทุกอย่างก็ดูจะช้าลงติดขัดไปหมด กระทบตั้งแต่เราๆท่านๆ คนธรรมดา ไปจนถึงธุรกิจใหญ่ ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือภาพสะท้อนความรู้สึกกังวลที่มันแผ่กระจายอยู่ในตอนนี้จริง ๆ แต่ว่านะครับ ท่ามกลางภาพรวมที่ดูเหมือนจะควบคุมได้ยากเนี่ยมีมุมมองหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกัน ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก เขาทิ้งท้ายไว้ประมาณว่า ถึงแม้เราจะควบคุมเศรษฐกิจภาพใหญ่ หรือปัจจัยภายนอกได้เลยก็จริง แต่สิ่งหนึ่งที่เราพอจะบริหารจัดการได้ หรือควบคุมได้ก็คือเรื่อง สุขภาพการเงินส่วนบุคคลของเราเอง
อ๋อ
การเริ่มวางแผนการเงินเล็ก ๆ น้อยๆ การสร้างวินัยการออม การใช้จ่ายอย่างระมัดระวังมากขึ้น ถึงแม้มันจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่มันอาจจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันส่วนตัว และอาจจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในระดับบุคคลขึ้นมาได้บ้าง ท่ามกลางพายุความไม่แน่นอนข้างนอกนั่น
เป็นมุมมองที่ปิดท้ายได้น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ในวันที่ภาพรวมอาจจะดูสีเทา ๆ หน่อย การหันกลับมาโฟกัสที่จุดเล็ก ๆ ที่เราควบคุมได้ อย่างการจัดการเงินของตัวเอง การสร้างความมั่นคงส่วนตัว อาจจะเป็นคำตอบ หรืออย่างน้อย ๆ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า ในสถานการณ์แบบนี้ เราจะสร้างความเชื่อมั่นฉบับกระเป๋าตัวเองขึ้นมาได้อย่างไรบ้าง